ตอนนี้เรารู้ยังครับคือเราเอ่อซีรีส์ของเราอะภาษาจีนชื่ออะไร
Trying to get you love and a kiss on the cheek.
ไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เหรอ
ไม่รู้เลยฮะ
ไม่ไม่รู้ชัว
อันนี้ ฉวน
ฉวน
ชัว
ชัวเทียน
ฉวนชัว
ชัว
ซิงฉวนชัว
เออเออ
เทียนซิงฉวนชัว
เออเออโอเคด้วยกัน
ครับ
หนึ่งสองสาม
เทียนชิงฉวนชัว
เทียนชิงฉวนชัวความสูงของมันมันคืออะไร
คือผู้ชายใช่ไหม บนภูเขา
ก็สุดท้ายก็ได้เจอความรักที่ดี
ครับผมก็คือตอนนั้นที่ถ่ายอะเรามีอะไรที่แบบรู้สึกว่าแบบ ในชีวิตนี้ไม่ลืมแน่แน่นอน
ของผมถ้าแบบถ้าเรื่องเรื่องที่จะไม่ลืมเลยก็คือเป็นลมระหว่างซีนถ่ายทำอยู่แล้วก็เป็นลมล้มลงไป
ครับผม อืม
มันแบบ พอหลังจากที่มันตื่นขึ้นมามันแบบมันตกใจมันช็อกมากที่แบบ เราอาจจะตายก็ได้เมื่อกี้เราไม่รู้อะไรเลย
อืม
อ๋อ
ใช่แล้วผมก็ตื่นมาผมก็เลยแบบร้องไห้ร้องไห้
I can't breathe, I'm so weak. I know this isn't easy. Don't tell me that you're
ครับผมครับ
ตื่นมามันก็มันคิดหลายเรื่องอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราเป็นอะไรขึ้นไปทีมงานจะเป็นยังไงซีรีส์จะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ย
ครับ พ่อแม่จะ
พ่อแม่จะเป็นยังไงเราจะเป็นยังไง
จะเป็นยังไง
ยังไม่ได้ซื้อประกันเลย
เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่มันแบบ
ครับ
เป็นความกลัวหลายๆอย่างก็เลยแบบร้องไห้แล้วก็ก็มีคนนี้เออร้องไห้อยู่
อืมอืม
I'm sorry, don't leave me. I want.
ผมร้องไห้
คือยืนร้องไห้อยู่
ว่าตกตกใจเพราะว่า
ตกใจตกใจ
เราก็ไม่รู้ว่าเราชวนน้องเขามาเล่นอย่างเงี้ยถ้าเราน้องเกิดเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเราเออ
ครับ เราก็รู้สึกว่า
จะเกิดอะไรใช่รู้สึกว่าเรารู้สึกผิดไปด้วยเนี่ย
เออผิดผิดกับเขาอืม
เราก็เลยแบบตกใจแล้วก็ไม่รู้ทำตัวไม่ถูกแล้วไม่ไม่รู้จะช่วยยังไง
อืมตอนนั้นคือเราแบบน่าจะรู้สึกกลัวแล้วก็แบบ
กลัวกลัวครับ
ทั้งแบบไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อแล้วก็รู้สึกว่าแบบคนอื่นก็ตกใจอะไรแบบนี้แต่ว่าตัวตัวเราเองอะมันตกใจมากที่สุด
ใช่ ใช่ ใช่มันตกใจมาก
อืม
ใช่ใช่
แต่ว่าสุดท้ายแล้วท้ายที่สุดเราก็ต้องแบบลุกขึ้นมาคือปาดน้ำตาแล้วก็เล่นซีนต่อไป
ถ่ายต่อ
ใช่ครับถ้าถ้าคนดูถึงถึงถึงซีนเนี่ยก็จะดูได้เลยก็จะรู้ได้เลยว่ามีกระตาบวม เพราะว่าแบบหลังหลังจากที่เป็นลมไปก็ต้องถ่ายเลย
อืม
ใช่
อืม
เออคือตาแดงจมูกแดงหมดแล้วอะไรเงี้ย
ครับผม